ครับก็สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็เข้ามาพร้อมกับบรรยากาศที่ ชุ่มฉ่ำนะครับฝนตกแล้วก็ต้นไม้ของเราวันนี้ก็คงจะยิ้มหน้าบานเลยเนาะ ก็ได้รับน้ำแบบเต็มที่เลยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาเข้ามาชม พวกต้นไม้ที่สวนเราได้ปลูกไว้เนาะว่ามีต้นอะไรบ้างเนาะ พอคร่าวๆให้เห็นคร่าวๆว่าเราปลูกอะไรกันไปบ้างนะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ต้นแรกเลยเนาะสำหรับอันนี้ก็เป็นต้นแคนาหรือว่าแคป่านะครับ ก็จัดเป็นต้นไม้ทรงพุ่มนะ ไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะครับก็มีความสูงของต้นอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรนะครับแล้วก็ ลำต้นค่อนข้างตรงเนาะแต่กิ่งก้านสาขาต่ำ แล้วก็เปลือกของลำต้นนี้ก็จะมีสี น้ำตาล อมสีเทานะ ก็แคนาก็จะเป็นผักบ้านๆนะครับปลูกง่ายแล้วก็ มีสรรพคุณทางยาสมุนไพรด้วยนะครับ ก็ต้นเหมาะสำหรับ การนำมาปลูกเพื่อสร้างเป็นร่มเงานะหรือว่า ปลูกเพื่อ ประดับตกแต่งสวนเนาะเราก็จะเห็น ได้ตาม โครงการหมู่บ้านจัดสรรอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่า เขาก็นิยมปลูกไปเยอะเหมือนกันดอกเขาค่อนข้างสวยเนาะเป็นสีขาวแล้วก็เกสรก็ออกสีเหลืองอ่อนๆนะครับ แล้วก็แต่ว่าเขาไม่นิยมมาใช้ในงานก่อสร้างนะเพราะว่าเนื้อไม้มันไม่ได้แข็งแรงแล้วก็ เปราะค่อนข้างแตกได้ง่ายด้วยนะ ส่วนดอกที่เรานำมาประกอบอาหารส่วนใหญ่เขาก็ นิยมนำมาทำเป็นแกงส้มนะครับแล้วก็ต้มจิ้มน้ำพริกไม่ก็เอามาชุบแป้งทอดนะครับในสวนของเราก็ปลูกไว้ สี่ห้า ต้นนะ ครับสำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นสะเดานะครับก็จัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่นะครับ ก็โดยมี ความสูงประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตรเนาะ ก็เป็นไม้เรือนยอดทรงพุ่มนะครับหนาทึบตลอดทั้งปีเนาะเปลือกของลำต้นก็จะมีเป็นสีน้ำตาลเทาหรือว่าเป็นสีน้ำตาล ปนดำนะ โดยเปลือกค่อนข้างจะหนาแล้วก็เนื้อไม้มีสีแดงหรือสีน้ำตาลนะครับ ส่วนแกนไม้ก็มีสีน้ำตาลอมแดงเนาะเนื้อไม้แข็ง เหมาะสำหรับ การใช้ในงานก่อสร้างนะครับแล้วก็ ทำเป็นพวกเสาหรือคานหรือทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ได้นะครับ เพราะว่าไม้ค่อนข้างแข็งดีอยู่ แล้วก็ดอกหรือยอดอ่อนอะไรเงี้ยนะแล้วก็สามารถเอามาทำเป็นอาหารนะก็เอามาต้มจิ้มน้ำพริกอะไรพวกนี้เนาะ ในสวนของเราก็ปลูกไว้โอ้เป็นหลายร้อยต้นเลยนะครับสำหรับสะเดา ก็ ความตั้งใจหลักก็ ว่าจะเอามาทำเป็นพวกเครื่องเรือนอะไรเงี้ยนะครับใช้ในงานก่อสร้างเนาะ ทำเป็นเสาทำเป็นคานเนาะสำหรับ วัตถุประสงค์ของสวนที่ปลูกไว้เยอะแบบนี้นะครับ ครับสำหรับสายพันธุ์ที่เรานำมาปลูกเนาะก็เป็นต้นสะเดาที่เราไปตามเก็บเอาตามท้องไร่ท้องนาเนาะที่มันเกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาตินะแล้วก็ เราเอามาทำการอนุบาลไว้ก่อนนะสักระยะหนึ่ง พอให้ต้นไม้มัน ได้ เขาเรียกว่าได้เลี้ยงดูตัวเองสักสักแป๊บหนึ่งนะพร้อมที่จะลงหลุมเราถึงค่อยเอามาปลูกเนาะต้นไม้มันจะได้แข็งแรงแล้วก็ไม่ตายง่ายๆเนาะ ครับสำหรับต้นไม้ต้นถัดมาเนาะอันนี้เราก็จะเรียกกันในชื่อมะฮอกกานีนะครับก็ ต้นไม้ถ้าโตเต็มที่นี่ลำต้นก็ จะอยู่ประมาณ สูงได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรนะครับแล้วก็ มี ขนาดที่เป็นแบบทรงพุ่มเนาะกว้างประมาณ สี่ถึงหก เมตรนะครับเปลือกก็จะมีเป็นสี น้ำตาลปนสีดำนะครับไม่ก็เป็นน้ำตาลอมเทาเนาะ มะฮอกกานีก็จะเป็น จำพวกไม้ยืนต้นนะครับที่มีเนื้อไม้ค่อนข้าง แข็งแรงแล้วก็ทนทานมากเลยเนาะแล้วก็ สามารถนำมาแปรรูปเป็นสิ่งของเครื่องใช้หรือ ใช้สร้างบ้านเรือนนะครับไม่ก็ทำเป็นเครื่องดนตรี หรือใครมีความต้องการ จะใช้ไปทำอย่างอื่นก็สามารถทำได้นะครับก็เอาไปทำได้หลากหลายเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีมูลค่าสูงเลยเนาะสำหรับมะฮอกกานี ก็ด้วยลักษณะที่โดดเด่นของแก่นไม้นะครับซึ่ง จะมีสีแดงหรือสีชมพูนะยิ่งหาก ต้นไม้มีอายุมากขึ้นนะแก่นไม้ก็จะเป็นสีชมพูเข้มไปเลยเนาะ ไปจนถึงเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับส่วนกระพี้ไม้ก็ จะมีสีออกเป็นสีเหลืองๆนะครับก็สามารถ นำมาทำเป็นเครื่องไม้เครื่องมือได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดเลยเนาะ สำหรับที่สวนของเราก็ปลูกไว้ หลายต้นเลยเหมือนกันครับก็ไปหาสายพันธุ์มาจากตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปเนี่ยแหละครับแล้วก็ นำมาปลูกไว้หลายร้อยต้นเลย ก็หลักๆก็อยากเอามาทำเป็น เป็น เครื่องเรือนเหมือนเดิมนะครับก็ หลักๆก็ อยากมาทำเป็นเครื่องเรือนแล้วก็ปลูกไว้เป็น ไม้เกษียณไปในตัวด้วยเนาะก็เลย ปลูกไว้หลายต้นหน่อยนะครับสำหรับที่สวนบ้านสวนสอนมุกของเรา ครับสำหรับต้นถัดมานะครับต้นที่เรากำลังมองเห็นอยู่นี้ก็ เป็นต้นสักนะครับหรือเรียกอีกอย่างว่าสักทองก็ได้เนาะก็เป็น ไม้มงคลอย่างหนึ่งนะที่คนเขาก็นิยมปลูกไว้เหมือนกันเนาะก็เป็นไม้ ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะแล้วก็ ทนทานต้านทานกับไอ้พวกปลวกหรือพวก เชื้อราได้ดีนะครับทำให้ มีราคาสูงเลยเหมือนกัน ก็ อันนี้สักทองก็เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่เนาะถ้ามันโตได้เต็มที่ก็ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยเหมือนกัน ซึ่งจะผลัดใบในช่วงฤดูร้อนนะครับ ก็นิยมนำเนื้อไม้มาแปรรูปเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ หรือไม่ก็สร้างทำเป็นบ้านนะครับ แล้วก็การใช้งานก็แล้วแต่ช่วงอายุเลยนะครับ ว่าใครจะนำไปทำอะไรได้บ้างเนาะ ก็บางทีหลายคนก็จะเข้าใจว่าไอ้ต้นสักหรือสักทองเนี่ยมันเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็ต้นสักก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไม้เนื้ออ่อนที่มีความทนทานเนาะ ซึ่งมันทนทานมากกว่าพวกไม้เนื้อแข็งหลายๆชนิดเลยนะครับ ก็เลยกลายเป็นที่นิยมแล้วก็ทำให้ราคามันค่อนข้างพุ่งเนาะ ในส่วนของเราก็ถ้าเป็นรุ่นนี้เราก็ปลูกไว้สักน่าจะ สิบถึงสิบห้า ต้นนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็โตไล่ๆกันเลย สังเกตดูจากยอดข้างบนนี้ก็สูงลิ่วเลยเนาะครับ สำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นชิงชันเนาะ ก็เป็นไม้ยืนต้น ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่เนาะ ความสูงโดยประมาณถ้ามันโตได้เต็มที่ก็อยู่ที่สัก สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตรนะ ก็แต่บางต้นก็สามารถสูงได้ถึง สามสิบ เมตรกันเลยทีเดียวนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าการดูแลแล้วก็สภาพแวดล้อมนี่ของเราจะเป็นยังไงเนาะ มันมีอายุอยู่ได้หลายปีเลยเหมือนกันนะครับ เปลือกของชิงชันก็อารมณ์จะเป็นสีเทาปนน้ำตาลเล็กน้อยนะ ก็นิยมนำมาทำเป็นพวกเครื่องเรือนนะ เพราะว่าไอ้ตัวไม้เนี่ยมีความทนทานค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ทำให้อายุการใช้งานมันก็จะสูงตามขึ้นไปด้วยเนาะ ก็เลยเป็นที่นิยมเหมือนกัน ทีนี้ที่สวนของเราก็ปลูกไว้น่าจะเกือบเกือบยี่สิบต้นนะครับ โดยประมาณเนาะ ก็หน้างานตอนนี้ก็ใบยังคงไหม้อยู่เหมือนเดิมเนาะ แต่ว่ามันก็ยังโตได้เรื่อยๆอยู่เนาะ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ก็ไหม้ตามเรื่องของมันตามธรรมชาติครับ อันนี้ก็เป็นต้นชิงชันอีกต้นหนึ่งเนาะ ที่พอดีเดินผ่านมาแล้วก็สังเกตดูมันเหมือนว่าต้นนี้มันจะใหญ่กว่าเพื่อนๆเขาเนาะ ที่ปลูกพร้อมๆกันก็เลยแปลกใจว่า เอ้ย วิธีการปลูกของเรามันต่างกับต้นเพื่อนๆเขายังไงเนาะ ทำไมมันถึงโตได้ขนาดนี้ แต่ก็โอเคครับ มันก็โตได้ขนาดนี้ โตได้เร็วอย่างนี้ผมก็ดีใจเนาะ เราก็พยายามดูแลใส่ปุ๋ยมันเป็นอย่างดีเหมือนกันเนาะ ก็พยายามดูแลดีทุกต้นนะครับ แต่ว่าเพิ่นเห็นต้นนี้มันใหญ่สุดเนาะ ครับสำหรับต้นทิ้งท้ายของวันนี้ก็จะเป็นต้นพะยูงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับ โดยมีความสูงของต้นได้ถึง ยี่สิบห้า เมตรเนาะ เมื่อมันโตได้เต็มที่ เนื้อไม้ก็จะเป็นสีแดงอมม่วงนะ ถึง แดงเลือดหมูแก่ๆไปเลยนู่นนะ แล้วก็ อันนี้คุณสมบัติเด่นๆของเขาก็ จะอยู่ตรงที่ความเป็น ไม้ที่มีเนื้อละเอียดเนาะ เหนียวแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับ แล้วก็ชักเงาได้ดีเนาะ มีน้ำมันในตัว ก็ เป็นที่นิยมนำมา ใช้ทำเป็นพวก เครื่องเรือนนะครับ โต๊ะหมู่บูชาอะไรเงี้ยเนาะ หิ้งพระ แล้วก็ ใช้ทำเป็นพวกวัตถุมงคล แล้วก็ของแต่งบ้านชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ ในสวนเราก็มีแค่ ไม่กี่สิบต้นนะครับ สำหรับ ที่ปลูกไว้ในตอนนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะพยายามปลูกเพิ่มขึ้นอีก ครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปของเราไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะได้ รับความรู้ เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพยายามอัปเดต บ้านสวนของเราเรื่อยๆนะ ก็ฝากทุกคน ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามา รับชมคลิปของเราวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ